ดีค่ะพบกับน้องเบสอีกแล้วนะคะ วิชาภาษาไทย วันนี้น้องเบสจะมาเรื่อง เด็กเลี้ยงแกะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านมีอาชีพเกษตรกรรม ชาวนาต่างช่วยกันเกี่ยวข้าวอย่างขมักเขม้น ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้น หมาป่าฝูงใหญ่มาทางนู้น จะกินแกะหมดแล้ว เร็วเข้า พวกเราไปช่วยกันไล่หมาป่า ต้องปกป้องหมู่บ้านของเรา ไหนหมาป่า ไม่เห็นมีสักตัว หงอยแน่ เจ้าเด็กเลี้ยงแกะปั้นน้ำเป็นตัว หลอกพวกเรา ฮ่าฮ่าฮ่า สนุกจริงๆ หลอกแค่นี้ก็เชื่อ ทุกคนจึงกลับไปทำงานของตนเอง ไม่สนใจเด็กที่ชอบพูดจาเหลวไหลอีก หลายวันต่อมา แด่ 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 แย่แล้ว หมาป่าฝูงใหญ่กำลังวิ่งกรูมาแล้ว อยู่ทางโน้น ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะของข้าแล้ว เร็วๆเข้า พวกมันกินแกะของข้าหมดแล้ว เจ้าเด็กเลี้ยงแกะพวกเราไม่ว่าฟังเรื่องโกหกของเจ้าหรอก เหลวไหลยิ่งดี ทุกคนทำต่อเถอะ อย่าไปสนใจเด็กโกหกเลย ฮือ ป่ามาจริงๆนะ ทำไมไม่มีใครเชื่อข้า พ่อหมาป่าฝูงใหญ่ฝูงใหญ่กินแกะหมดแล้ว ใครเรียกช่วยใครได้เลย หา ทำไมบ้านไม่ช่วยล่ะ พ่อแม่สอบถามเพื่อนบ้านถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจ้าชอบพูดโกหกอยู่เป็นนิตย์ก็คือประจำค่ะ อยู่ประจำ เมื่อพูดความจริงจึงไม่มีใครเชื่อ ทำให้เกิดเหตุร้ายเช่นนี้ พ่อจึงลงโทษ ลูกขอโทษ ลูกจะไม่โกหกอีกแล้ว พลอยนิทานได้น่าเช่นเดียวกับเพชร จึงได้คำชมเชยเช่นกัน แม่ซึ่งชอบบทกลอนจึงเริ่มแต่งกลอนวรรคแรกโดยมีพ่อเพชรพลอยช่วยกันแต่งต่อจนจบดังนี้ ชาดกสอนใจฝากให้ได้ในทางถูกรู้คิดไตร่ตรอง กระต่ายตื่นตูมภูหลังไว้สมอง ไม่คิดตรึกตรอง เพื่อนพ้องหมองมัว เด็กเลี้ยงแกะ น้ำเป็นตัว ไปทั่วตัววาจา บ๊ายบาย เดี๋ยวพบกันที่นิทานตอนใหม่นะ บ๊ายบาย